สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะพูดคุยเรื่องของเทคนิค ที่ ชาวกีตาร์เรียกว่าเทคนิคการใช้เสียงฮาร์โมนิกนะครับ ปกติแล้วฮาร์โมนิกเนี่ยมันเป็นลักษณะของเสียงซ้อน ถ้าเรียกเรียกตาม รูปแบบเขาคือมันซ้อนขึ้นมาจากเสียงเสียงเดิมอีกทีหนึ่ง ที่ที่จริงแล้วเวลาเราดีดเนี่ย มันก็จะมีเสียง ฮาร์โมนิกอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้ยิน มันจะมีกีตาร์บางรุ่นล่าสุดที่ผมไปลองดูอย่างอย่างกีตาร์ผมนี่ไม่ออก คือมันจะไม่ใช่เสียงเสียงเดิมจากที่เราเป็นเนี่ยแล้วนะครับ มันค่อนข้าง เนี่ยอาจจะเป็นทู่แล้วก็เป็นเสียงสูงลักษณะนี้ เนี่ยครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยซึ่งปกติแล้วเวลาเราเล่นกีตาร์เนี่ย มันก็จะมีเสียงพวกนี้อยู่แล้ว นะครับอันที่จริงแล้วเนี่ยเวลาเราดีดกีตาร์ เล่นกีตาร์เนี่ยโดยที่เราไม่อุดสายอื่นเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ย ความเป็นอะคูสติกของกีตาร์เนี่ยมันจะมีการสั่นสะเทือนของสายอื่นมาด้วย อย่างเวลาเราเล่น C ทุกอันนำมารวมกัน ฮาร์โมนิกเนี่ยมีความหมาย มากๆนะครับมันเหมือนตัวรองพื้นทำให้กีตาร์มันสมบูรณ์เพราะฉะนั้นการที่เราเล่นกีตาร์แล้ว เล่นกีตาร์ ด้วยน้ำหนักที่พอดีนะครับมันทำให้เสียงพวกนี้มันออกมา ถ้าดีดเบามันก็ออก แต่บางทีบางกรณีมันไม่ support ตัวอื่นนะครับอย่างเราดีด มันจะมีเสียงเสียงสั่นของเสียงเสียงสายอื่นมาด้วยยกเว้นถ้าเราดีดอยู่สายเดียวไม่มีเสียงอื่นเลย อ่ะลองดู นี่ของมันล้วนๆนะครับของสายนี้อันนี้มีสายอื่นมาด้วย อาจจะมีการสั่นของตัวอื่นมาร่วมด้วย นะครับโดยที่ไม่มีเสียงออกมาก่อกวน เสียงนี้นะครับ ซึ่งอ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าผ่านมา สามนาทีแล้วนะครับอันนี้คือธรรมชาติของฮาร์โมนิกที่เป็นอยู่ คือดีเฉยๆมันก็มีอยู่แล้วที่จริงนะครับ แต่มันอาจจะซ้อนบางบางเสียงบางโน้ตเราอาจจะ ไม่ได้ยินเท่านั้นเองนะครับโดยเทคนิคของฮาร์โมนิกกีตาร์แล้วเนี่ยอ่ามันก็คือการ เล่นแล้วแตะให้มันเกิดเสียงลักษณะนี้ ก็คือมีหนึ่งตัวแตะ แล้วหนึ่งตัวดีด เป็นลักษณะนี้ครับมีหนึ่งตัวแตะเนี่ยแตะไว้โดยที่ไม่ใช่กด ถ้ากด แตะไม่ตรง เสียงไม่ออก นะต้องแตะตรง กับเฟต นะครับเฟตก็คือเหล็กเนี่ยนะครับ เนี่ย แตะเบาๆฝึกแรกๆเนี่ย กดไปที่เฟตเลย แล้วค่อยๆคลายออก นี่คือนี่แตะบ้างไม่แตะบ้าง หลังๆไปเราเราจะแม่นขึ้น นะครับ ต้องมีน้ำหนักพอดีด้วยนะ น้ำหนักที่ดีดเนี่ยนะครับ นี่คือผมแตะเหมือนกันถ้าลักษณะอันนี้ก็เป็นเทคนิคมาอีกอย่างคือแตะแล้วก็ใช้ นิ้วโป้งดีดแทน เนี่ยครับ นี่คือเสร็จสิ้นด้วยมือเดียว นะครับอันนี้คือสองมือ บาร์ที่สิบสอง เป็นบาร์ที่มีฮาร์โมนิกออกชัดเจนที่สุด ที่จริงมันออกทุกออกทุกบาร์นะ นี่ครับฟังดี แต่บาร์ที่ชัดที่สุดคือสิบสอง เจ็ด ห้า ถ้านับเรานับไปอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับตัวห้านี่ก็จะชัดใหม่ คือมัน มันจะออกยากหน่อยนะครับถ้าเนี่ย นับดูนี่ G สูงขึ้นไปอีก G สูง G สูงขึ้นไปอีก เนี่ยนะครับ นี่คือฮาร์โมนิก เนี่ย ฝึกแรกๆฝึกทีละสายก่อน ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าฝึกมันออกทุกสายก็ไปนั่งฝึกทุกอันไม่ใช่ฝึกอันบาร์สิบสองนี่ก่อนจะได้มีกำลังใจ เนี่ยมันเป็นโน้ตตรงกับ E B G D A E สายเปิดที่เราเล่นเลย เพียงแต่มันสูงขึ้น เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเวลาเล่นพวกนี้เวลาเล่นคีย์ที่มันมีสายเปิดมันก็จะได้อัตโนมัติ ทำไมสิบสองมันถึงชัดเพราะที่จริงอะถ้าวัดเอาไม้บรรทัดวัดกีตาร์เนี่ยนะ วัดจากตรงนี้ จาก nut จนมาถึง saddle มันจะแบ่งเท่ากันที่สิบสองพอดี ไม่ว่ากีตาร์คุณจะ คอยาวเท่ายีราฟก็ตามมันก็จะแบ่งเท่ากันที่สิบสองพอดีสมมุติว่าวัดมาตรงนี้ได้ยี่สิบสี่เซน สมมุตินะครับมาถึงตรงนี้ก็จะยี่สิบสี่เซน เท่ากันเป๊ะเลย ยกเว้นช่างทำเบี้ยว อืม มันก็จะเท่ากัน เป็นระยะแบ่งเท่าครับ ตรงนี้ตรงนี้มันเลยก็เลยออกชัดในครึ่งหนึ่งพอดี ครึ่งหนึ่งของคอ จนนัดมาถึง saddle เนี่ยนะครับ จากตรงนี้ไปถึงตรงนี้จนสิบสองจะครึ่งหนึ่ง มันก็เลยออกชัด เวลาเราใช้เนี่ยเราก็จะจำเสียง ได้ทีละนิดทีละนิดเพราะฉะนั้นต้องหัดให้มันออกก่อน เนี่ยทุกอันมีโน้ตหมด ถ้าเป็นชาว Heavy Rock <laughs> ชาวร็อกทั้งหลายจะ รู้กันโดยอัตโนมัติว่าบาร์สาม มันมีสามเสียง มันจะไม่ค่อยชัดสายข้างล่างนะครับ สายหกจะชัดหน่อย อันนี้เป็นพวกโซโล่กีตาร์ที่กัด pick เหมือนกันที่มันออกอะออกบ้างไม่ออกบ้างอันที่มันออกเพราะมันตรงฮาร์โมนิก มันกัด pick ตรง เพราะมันตรงฮาร์โมนิกพอดี ตรงนี้มาถึงตรงนี้มันจะเหมือนนับเท่าเป็นสิบสองพอดี นี่ครับเพราะฉะนั้นเวลากัด pick ตัวนี้มันเลยออกเสียงมันออก เนี่ยเพราะมันตรงกับฮาร์โมนิกพอดีเสียงกัด pick มันถึงออก นะครับ ก็จะหัดเราก็หัดปกติ เนี่ยพวกนี้เป็นปกติครับ จะใช้ pick นี่ใช้อะไรก็ได้เสร็จแล้วพอเล่นเป็นแล้วก็หัดนี่ เอานิ้วชี้แตะนิ้วกลางแตะก็ได้ แตะตามสะดวก เอามาใช้เป็นเทคนิคบนหน้าเหมือนก็เล่นคอร์ด C เนี่ยครับ อารมณ์ประมาณนี้คนที่เก่งๆเขาก็จะไขว้กับกับสายเปิดได้ ดีนะครับทอมมี่เนี่ยลุงทอมมี่เอวานูเอลเนี่ยก็ เล่นได้องค์หวือหวามากบางคนเก่งๆนะครับ มี นักดนตรีฝรั่งคนหนึ่งเล่น ฮาร์โมนิกนิ้วได้เก่งมากๆเลยจำผมจำชื่อไม่ได้นะครับเล่นอะคูสติกกีตาร์เนี่ย นะครับใครอยากอยากรู้เดี๋ยวมาคอมเมนต์ไว้นะครับถ้าผม เผื่อผมลืมนะครับถ้าผม มาคอมเมนต์ไว้ว่าวันนี้เป็นใครเลยเดี๋ยวผมจะไว้ตอบคอมเมนต์ไว้ให้นะครับเขา มีการเล่น เก่ากีตาร์ fingerstyle เนี่ย แล้วก็ใช้ฮาร์โมนิกเนี่ยดีมากๆนะครับผมยัง subscribe เขาในในช่องเขาอยู่นะครับฟังเขาบ่อยๆ ใช้ pick ก็เหมือนกันนะตัวนี้แตะแล้วก็ใช้ pick ดีด นะครับใช้ได้เหมือนกันใช้ pick จับ pick แล้วก็นี่นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้มีประโยชน์มากๆทำให้การเล่นกีตาร์ดู เวอร์วาขึ้น เนี่ยนะครับเมื่อก่อนเล่นหลายๆคนชอบมาจบซะว่า เป็นลักษณะมันทำให้การเล่นกีตาร์ดูกว้างขึ้นเนื่องจากเสียงมันสูงอยู่แล้วยังไงมันก็โผล่ เสียงมันก็โผล่ขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับลองฝึกกันดูนะครับผมจะไม่ไม่ค่อยได้มานั่งสอนแต่หลักๆไอ้ก็เหมือนตรงที่สอนไปแล้วครับเนี่ย เล่นแล้วมีเสียงเนี่ยต้องจำเสียงเราเอง จำเสียงแล้วเอาไปใช้ในแบบรูปแบบของเราสุดท้ายมันก็จะหลอมหลอมเป็นสไตล์เราใครไม่ชอบไม่ต้องใช้นะครับไปใช้ไปใช้อย่างอื่นกีตาร์มีอะไรเล่นเยอะแยะ เคาะก็ออกนะที่จริง นะครับ นะนะครับวิดีโอนี้น่าจะ ได้เขาเรียกว่ารายละเอียดเบื้องต้นสำหรับการเล่นฮาร์โมนิกนะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับ หลายๆคนที่เล่นกีตาร์นะครับหลังๆไปก็จะได้มี เขาเรียกมีอะไรให้ใช้กันเยอะนะครับสำหรับฮาร์โมนิกนะครับแล้วก็ สามารถต่อยอดเป็นเทคนิคนะครับเอาไว้เหมือนเป็นเครื่องประดับ สวยๆนะครับเป็นเครื่องประดับเท่ๆในการเล่นกีตาร์ของเราต่อไปได้เยอะๆนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์นะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ